ปกติเวลาสอนการตลาดเนี่ยก็จะบอกก่อนว่า
ครับ
อ่ะคุณต้องหา segmentation แบ่งกลุ่มลูกค้านะ
อืม
ดู target
ครับ
ว่า target กลุ่มเป้าหมายเป็นใคร ทีนี้พอมาดูการตลาดแบบญี่ปุ่น บางร้านที่เขาเป็นร้านเล็ก ๆ แต่เขาอยู่ได้แล้วคนกรี๊ดมากค่ะ
อืม
เกกรู้สึกว่า เอ้ยมันคิดตาลปัตรกับเราเลยอะ
หนึ่งอย่างของญี่ปุ่นคือเจ้าแห่งการเล่าเรื่องจริงๆว่ากว่าจะมาถึงปากเราเนี่ยมันอภินิหารยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันทำให้แต่ละคำมันดูมีมีความหมาย
เราเรื่อง เจ้าที่จะอยู่เหลือได้จนถึงทุกวันเนี้ยก็คือเจ้าที่ unique หรือมีตำนาน มีคุณค่าบางอย่างปรัชญาบางอย่างที่เล่าสืบทอดกันมา
ตอนนี้ของ LIFE HACKS ก็ยังคุยกับดร.กฤตินีพงษ์ธนเลิศ วันนี้เอาเรื่องนี้เลยครับมีคนสนใจว่าวิธีคิดการตลาดแบบญี่ปุ่นเนี่ยต่างจากไทยยังไงแล้วสิ่งที่เขาได้คืออะไร ผมก็ตอนแรกผมก็ฟังดูการตลาดของทั่วโลกมันน่าจะ เหมือนกันหมดไหม
อืม
เราก็ไม่ได้เรียนมาทางนี้ด้วยนะฮะแต่ผมแต่ก็เดาได้อีกอีกอีกแบบหนึ่งถ้ามองตรงกันข้ามก็คือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์มากไม่เหมือนใครในโลกเหมือนแบบยุคนึงฝรั่งก็ยังงงว่าบริษัทรถญี่ปุ่นแบบเอาชนะชาติใหญ่ๆได้อย่างอย่างไม่น่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเชิญอาจารย์เลยครับมีมันมีวิธีคิดที่ต่างจากชาติอื่นยังไงครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ตอนนี้ก็สอน marketing ในมหาลัยใช่ไหมคะ ปกติเวลาสอนการตลาดเนี่ยก็จะบอกก่อนว่า
ครับ
อ่ะคุณต้องหา segmentation แบ่งกลุ่มลูกค้านะ
อืม
ดู target ว่า target กลุ่มเป้าหมายเป็นใคร
ครับ
เช่น สังคมผู้สูงอายุกำลังมา เฮ้ยเจาะกลุ่มผู้สูงอายุไหมอ่ะแล้วก็ทำ
อืม อืม
product design สี่ พี อะไร product price place promotion ต่อไปจบ
ครับ
ทีนี้พอมาดูการตลาดแบบญี่ปุ่น บางร้านที่เขาเป็นร้านเล็ก ๆ แต่เขาอยู่ได้แล้วคนกรี๊ดมากอะค่ะ
อืม
เกกรู้สึกว่า เอ้ยมันคิดตาลปัตรกับเราเลยอะกับที่เราสอน ก็เลยมาค่อยๆนั่งดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ปรากฏว่าที่เราบอกว่าให้ไปดูตลาดนะ ตลาดอะไรโตอะไรน่าทำโอกาสธุรกิจเป็นยังไงเนี่ย หลายๆแบรนด์ไม่ได้เริ่มอย่างนั้นเลย หลายๆแบรนด์เริ่มมาจากตัวเองค่ะ ฉันอินกับอะไร
เดี๋ยวนะไม่ได้เริ่มจากเขาอยากได้อะไรแต่เริ่มจากฉันมีอะไร
ไม่เริ่มจากเขาเอง ฉันอยากได้อะไร
อ่า
ฉันอินกับอะไร
อ่า
อย่างเช่นก็มีร้านช็อกโกแลตร้านหนึ่ง ซึ่ง ผู้ชายคนนี้ค่ะ คนก่อตั้งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตอนแรกยังงงๆอยู่อยากทำธุรกิจอะไรสักอย่างแหละ รู้สึกว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่ค่อยดี อยากจะช่วยเศรษฐกิจญี่ปุ่น ไม่รู้จะทำอะไร วันหนึ่งไปเจอเพื่อนที่เป็นบาริสต้า ซึ่งบาริสต้านี้บอกว่าเพิ่งทำช็อกโกแลตได้ มันเจ๋งมากเลยนะ เขาใส่แค่โกโก้กับน้ำตาล ลองชิมสิ มันอร่อยมาก
อ่า
คนนี้ไปทานก็บอกเฮ้ยอร่อยจริงๆ
ครับ
งั้นทำร้านช็อกโกแลตละกัน คือมันก็เริ่มแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะว่าเขาไม่เชื่อมาก่อนว่าช็อกโกแลตที่อร่อยอ่ะมันจะทำได้แค่โกโก้กับน้ำตาลเท่านั้น
อ่า อ่า
ทีนี้ก่อนที่เขาจะ launch product เขาก็มาคิดว่าแล้วอะไรคือความเป็นตัวตนอะไรคือสิ่งที่พวกเขาอินจริงๆ เขาบอกอ่ะในเมื่อฉันอยากช่วยญี่ปุ่น
ครับ
ฉันอยากจะชูว่าคนญี่ปุ่นก็ทำช็อกโกแลตได้ดี
ครับ
เขาก็เลยกลับมาคิดว่าแล้วหลักการของเขาในการทำช็อกโกแลตคืออะไร
ครับ
ปรากฏบาริสต้าบอกว่าฉันอินกับโกโก้มาก ฉันชอบเวลาที่คิดว่าสัดส่วนโกโก้กับน้ำตาลมันจะผสมกันเท่าไหร่แล้วรสชาติเป็นยังไง
ครับ
เขาเลยบอกเฮ้ยเนี่ยแหละคือไอเดียคอนเซปต์ของร้านเรา เราจะเป็นร้านที่มินิมอล ซึ่งความมินิมอลเนี่ยค่ะมันสะท้อนความเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันว่าคนญี่ปุ่นชอบอะไรที่มัน
ครับ
simple
อ่า
ร้านอื่นใส่ช็อกโกแลตผสมโน่นผสมนี่แล้วลูก nut ผลไม้แห้ง
อ่า
แต่ร้านเราจะมินิมอลเราจะขายแค่โกโก้กับน้ำตาลมาผสมกันเท่านั้น
เดี๋ยวเออนี่มันกลับด้านกับหลัก
มันคิดแบบกลับหมดเลย
หลักคิด ที่เราคุ้นเคยหมดเลยนะจริงๆนะ
แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาประกาศเลยนะคะว่าเขาจะเป็นแบรนด์ที่สร้างวัฒนธรรมการทานช็อกโกแลตแบบใหม่ในสไตล์ของญี่ปุ่น คืออะไรนะคะเขาบอกว่า
จานแล้วเขาไม่กลัวรายได้จะมินิมอลด้วยเหรอ
นะ <laughs> เดี๋ยวต้องฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่ดู
อ่าโอเคโอเค
คือเขาบอกว่า ถ้าคนตื่นขึ้นมาแล้วอะรู้ว่าทานช็อกโกแลตแบบไหนแล้วจะตาสว่าง
ฮะ อืม
หรือว่าเราขับรถง่วงง่วงแล้วหยิบช็อกโกแลตมาทานแล้วตาสว่างเราขับรถต่อไปได้ หรือก่อนนอนเราอยากนอนหลับสบาย
อืม
กินช็อกโกแลตหน่อยไหม อันนี้คือคำว่าช็อกโกแลตจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนในอีกร้อยปีข้างหน้า
อืม อืม
นี่คือ vision ของแบรนด์แล้วก็เข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตแล้วคนจะรู้เรื่องช็อกโกแลตมากขึ้น
โอเคการทำจากสิ่งที่เราคิดว่ามันดีเนี่ยก็ก็ทำให้เราอินได้ง่ายแล้วเราก็มีพลังงานที่จะทำแต่ผมกำลังจะบอกมองว่าถ้ามองแบบต่อต้านเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าคุณเป็นคนอีโก้เยอะแล้วคุณคิดของคุณเองเออเองคุณก็จะเจ๊งเองด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะพี่ดู คือเขาคิดว่าเขาเจ๋งตรงนี้เนาะ
ครับ
แต่เขาไม่ได้ทำเลย
อืม
เขาก็มีเพื่อนบาริสต้า มีเพื่อนคนอื่น เขาก็ลอง test ก่อน จนทุกคนบอกว่า เฮ้ย ช็อกโกแลตเนี้ยมันเจ๋งจริงๆเขาก็เลยทำออกมา
อ่าฮะ
โดยใช้คอนเซปต์ว่าเราจะเป็นช็อกโกแลตมินิมอลคงความเป็นญี่ปุ่นไว้ คือตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกหมด
ครับ
แล้วเหลือแต่ความอร่อยของโกโก้แท้จริงๆเท่านั้น โดยมี vision ว่าจะสร้างวัฒนธรรมการทานช็อกโกแลตในอีกร้อยปีนะคะ
อืม อืม อืม
ทีนี้ด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์เล็กๆเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีตังค์จ้าง พี อาร์ จ้างอินฟลูเอนเซอร์หรอกทำยังไงดีเนาะ
ครับ
ก็อ่ะช็อกโกแลตแน่นอนอร่อยแล้ว แต่อร่อยอย่างเดียวไม่พอค่ะทำยังไงให้สื่ออยากพูดถึงอีก
อืม
เขาก็เลยชูเรื่องมินิมอลตรงนี้ขึ้นมา แล้วเขาใส่ใจถึงขั้นที่ว่า โลโก้แบรนด์นะคะพี่ดูเขาตั้งชื่อแบรนด์ว่า Minimal Bean to Bar Chocolate โลโก้ก็จะเป็น <laughs> อาจจะคล้ายๆ Adidas เนาะเป็นรูปวงกลมกับสี่เหลี่ยมวางคู่กัน
อ่า
ก็คือวงกลมเนี่ยก็คือโกโก้บาร์ไอเมล็ดโกโก้สี่เหลี่ยมก็คือแท่งช็อกโกแลต
อ่า ครับ
ก็คือจาก bean to bar คือจากเมล็ดโกโก้มาเป็นแท่งช็อกโกแลต
อ่า
สามขีดอันนี้ก็คือแสดงความแบบมินิมอลเป็นเราจะดีกับผู้ผลิตและดีกับลูกค้าดีกับสังคมนะคะ ฟอนต์ใช้ฟอนต์ชื่อว่า Futurista เป็นฟอนต์ที่แสดงอนาคต พูดถึงอนาคตเพราะอีกร้อยปีข้างหน้าฉันจะมาเปลี่ยน วัฒนธรรมการทานช็อกโกแลตได้
วิธีอ่า วิธีการกินช็อกโกแลตของมนุษย์
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็ทำซอง ซึ่งเขาออกแบบประสบการณ์ทุกอย่างละเอียดมากเลย เขาบอกปกติเวลาเราทานช็อกโกแลตเนี่ย พี่ดูทานช็อกโกแลตแล้ว packaging ช็อกโกแลตจนแบบไหนอะคะช็อกโกแลตที่เป็นแท่ง
ก็เป็นเหมือนเหมือนฟลอยด์ห่อเป็นแท่งแท่งช็อกโกแลตแล้วก็มีกระดาษแปะอีก
อ่าใช่ ใช่ค่ะ แปะแค่นั้นเอง
อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ฉีกออกฟลอยด์แล้วก็พยายามพับฟลอยด์เท่าที่จะพับได้ทำถ้ามันเหลือ
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดทำอย่างนั้นอะลูกค้าทานลำบาก แล้วก็ทานไม่หมดก็ต้องพยายามห่อห่อ
ใช่
ฟอยล์เข้าไปอีก
ใช่
แต่ช็อกโกแลตเราเนี่ยทำจากโกโก้แล้วมันหอมมาก เพราะฉะนั้นเราอยากจะทำเป็นซิปล็อก เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยฉีก แล้ววินาทีที่เปิดเอาช็อกโกแลตออกมาก็จะมีกลิ่นนะคะ
ก็จะได้กลิ่นอ่า อ่า
แล้วข้างในเขาก็จะมีถาด อันนี้เกดทานใกล้หมดแล้ว อันนี้หมดอายุแล้วขออภัยนะคะ มันจะดูไม่ค่อยสวยนิดนึง
ค่ะ ทำไมไม่เอาอันที่ยังมีอายุขัยมาล่ะคะ
อร่อยจนทานไปแล้วนะคะพี่ดู <laughs> ทีนี้ความเก๋คือข้างในอะค่ะ
<laughs>
ปกติเราจะเห็นช็อกโกแลตหั่นเป็นตารางสี่เหลี่ยมเท่ากัน
อ่าใช่
แต่เขาอะหั่นเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ต่างกัน
ครับ
เพราะเขาบอกว่าบางทีเราก็อยากทานช็อกโกแลตนิดเดียว
เพื่อ
บางทีอยากทานเยอะ แล้วเวลายื่นให้คนอื่นแบ่ง
อ๋อ
เขาก็จะได้หักตามปริมาณที่อยากทานได้
อ่าฮะ
ก็คิดหมดทุกอย่าง เท่านั้นยังไม่พอค่ะ
อ่า
จะเห็นว่าตรงข้างหน้าเนี่ยมี นามบัตรอยู่นิดนึง
อ๋อนี่มันมาด้วยกันเหรอผมนึกว่านึกว่าอาจารย์เอาไปแปะไว้
มาด้วยกันค่ะ มันมาด้วยกันนะคะ อันนี้คือรส fruity ข้างในบอกอะไร ข้างในบอกว่าส่วนผสมโกโก้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
รส flesh of fruit อ่าฮะ
แล้วก็มีอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ที่เก็บว่าเจ๋งมาก
อ่าเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์
อ่ามีเปอร์เซ็นต์บอก มีระยะเวลาคั่วบอก
cocoa ratio texture
ค่ะ
roast อ่าคั่วใช่ไหม
ใช่ค่ะว่าคั่วนานเท่าไหร่
อ๋อมีบอกรายละเอียดสินค้ามาก
บอกหมด ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดพี่ดูพลิกด้านในอะค่ะ มันจะเป็นรูปแก้วโซดา ถามว่าคืออะไร
อ่าเนี่ย
เขาบอกว่าช็อกโกแลตรุ่นนี้เหมาะกับการดื่มกับโซดาแล้วจะอร่อยที่สุด คืออันนี้ค่ะ
โอ้โห
<laughs> เขา
เออ
เขาสอนวิธีการ
โอ้เขาคิดมากดีเนาะ
สอนวิธีการทานช็อกโกแลตให้กับเรา
สองวิธีการกินด้วยอ่ะ pairing ให้คู่กับอันนี้นะ
ใช่ใช่
คู่กับอันนี้แล้วจะดีแล้วก็ มี
มันจะมีรสชาติความเปรี้ยวกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณถ้าเทียบกับรสอื่น
เอ่ อเปรี้ยวกี่เปอร์เซ็นต์มีความขมไอของโกโก้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่านไป
ความขมเท่าไหร่ อ่า ใช่ค่ะ มันทำให้เราทานช็อกโกแลตได้อร่อยขึ้นนะคะ นอกจากการหักปริมาณที่เราชอบแล้ว เรารู้ว่าเราจะทานคู่กับอะไร เท่านั้นยังไม่พอค่ะพี่ดู
เนี่ยหนึ่งอย่างของญี่ปุ่นคือเจ้าแห่งการเล่าเรื่องจริงๆว่ากว่าจะมาถึงปากเราเนี่ยมันอภินิหารยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันทำให้แต่ละคำมันดูมีมีความหมาย
เล่าเรื่อง ใช่ค่ะ
นี่คือนี่คือเขาน่าจะเป็นเทพแห่งเรื่องแบบนี้เลยนะฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมาจากการที่เขา research เยอะแล้วจริงๆ เขาถึงเล่าแบบนี้ได้ แล้ว packaging มันประหยัดต้นทุนมากเลยค่ะ
ครับ
เพราะทุกรุ่นก็จะใช้ปลอกมินิมอลแบบนี้เหมือนกัน แล้วแค่ติดเปลี่ยนรสก็คือติดนามบัตรใหม่เข้าไปใช่ค่ะ
ครับ เปลี่ยนเฉพาะนามบัตรแต่แต่ ไอตัวซองเหมือนเดิม
packaging ซองเหมือนเดิมก็จะไม่ได้สร้างต้นทุนเยอะ
อ่า ครับ
แล้วเขาก็จะมีการออกแบบร้านค่ะ ร้านช็อกโกแลตปกติก็จะมีแค่ตู้ช็อกโกแลตจบ แต่ร้านนี้ออกแบบให้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ เพราะเขาบอกแล้วว่าฉันจะสร้างวัฒนธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นจะต้องมีช็อกโกแลตบาริสต้าค่ะ มาเล่าให้คนฟังถึงวิธีการทาน แล้วคนก็มานั่งที่เคาน์เตอร์ แล้วก็สามารถคุยกันได้
อ๋อเหมือนไปนั่งกินกาแฟแต่นี่ไปนั่งกินช็อกโกแลต
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะจัดเวิร์กช็อปสุดสัปดาห์ว่า
อ่า
ถ้าคุณเป็นคนคอกาแฟ คุณเหมาะกับทานช็อกโกแลตแบบไหน ให้ pairing กาแฟกันกับชากับช็อกโกแลต
อือฮึ อ่า
เหมือนสอน educate คน แล้วพอค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าปีแรกเนี่ยมีสื่อมาสัมภาษณ์เขา สองร้อย เจ้า
อ่าฮะ
เพราะว่าเป็นกระแส bean to bar กำลังมา แล้วภายใน
อ่าฮะ
ห้า ปีนี้ค่ะ เขาได้รับรางวัลเยอะมาก หกสิบ กว่ารางวัลเรื่องดีไซน์ เรื่องความคิดละเอียด แล้วมีสื่อมาสัมภาษณ์เขาแล้วเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เจ้า โดยที่เขาไม่เคยจ้างสื่อไหนเลยไม่ได้จ้างสื่อไหนเลย
อืมโดยไม่ต้องจ้างเลย อ่า
ซึ่งถามว่าการตลาดแบบญี่ปุ่นมันคืออะไร เกดเชื่อว่ามันคือการที่เราใส่ใจในรายละเอียดถึงที่สุดของ Product แล้วทำ Product เราให้มันแตกต่างแล้วดีจริงๆก่อน
ครับ
โดยมีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนนะคะ
ครับ
จากนั้น Product จะเป็นตัวค่อยๆเล่าเรื่องไปเอง และสิ่งหนึ่งที่เกดประทับใจที่เขาพูดเขาบอกว่าผมไม่อยากจะสร้างช็อกโกแลตที่มีคนหมื่นคนวิ่งมาซื้อครั้งเดียว
อืม
แต่ผมอยากจะสร้างช็อกโกแลตที่คนร้อยคนกลับมาซื้อผมอีกร้อยครั้ง
โอ้โห
อันนี้คือการมองระยะยาวว่าไม่ใช่แบบขายหวือหวาแล้วจบ
เอออันนี้อันนี้เออ
แต่ทำยังไงให้สร้าง core fan ก็คือแฟนหลักของเราค่ะ ให้กลับมาใช้บริการเราเสมอๆ
อ่า
ซึ่งแฟนคลับร้านนี้ก็จะชอบมาก เพราะว่าช็อกโกแลตมันมินิมอลแล้วมาบางทีได้เรียนเรื่องการทำไอติมช็อกโกแลต บางทีได้ทานเรื่องการ
ครับ
pairing กับกาแฟ บางทีได้รู้เรื่องช็อกโกแลตอื่นๆ
ครับ
หรือบางทีเวลาในมี product test ใหม่ๆ ก็มา test ด้วยกัน
อ่า
กลายเป็นว่าลูกค้าก็กลายมาเป็นเหมือน partner ค่ะ
อ่า
แล้วก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตแล้วก็อินกับช็อกโกแลตดื่มด่ำไปด้วยกันไปด้วยกัน มันเลยทำให้เขาเติบโตไปด้วยกันได้ด้วยความรู้ตรงนี้ค่ะ ที่โนว์ฮาวก็จะสั่งสมไปอีกเรื่อยๆ
วิถีแบบนี้จะเกิดขึ้นในไทยไหมครับอาจารย์
เกิดนะ เกดว่าตอนนี้กำลังมีหลายๆเจ้าที่เป็นเจ้าเล็กๆเนี่ย
ใช่ไหมมันมีมาใหม่มีวิธีคิดแบบนี้เข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมว่าเด็กรุ่นใหม่ก็จะต้องเลือกสิ่งที่ฉันอินจริงๆแล้วฉันจะทำให้มันยิ่งใหญ่ด้วยด้วยวิธีคิดแบบคิดคิดให้รอบคอบในทุกๆด้านเกิดเกิดขึ้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ อินจริงๆเกิดขึ้นค่ะ
เป็นเป็นไปได้ไหมว่าวิถีแบบนี้ก็มีในญี่ปุ่นมาเป็นเวลายาวนานแล้ว
ใช่ค่ะ ที่เกิดขึ้นได้เนี่ยจริงๆเกดต้องเล่าว่ามันหลงเหลืออยู่มากกว่า
อ๋อเหรอฮะใช้คำว่าหลงเหลือเพราะว่าเขามีมานานแล้ว
<laughs> หลงเหลือเพราะว่าเจ้าที่ทำครึ่งๆกลางๆอะค่ะ เหมือนจะทำช็อกโกแลตอร่อย แต่เจ้าอื่นก็อร่อยพอๆกันนะ ก็จะอยู่ไม่ได้
ครับ อืม
ซึ่งเจ้าที่จะอยู่เหลือได้จนถึงทุกวันเนี่ยก็คือเจ้าที่ unique มีรสที่แปลกใหม่
อืม
มีสูตรที่มันไม่เหมือนใคร หรือมีตำนาน มีคุณค่าบางอย่าง ปรัชญาบางอย่างที่เล่าสืบทอดกันมา
อืม
มันเลยทำให้คนซื้อเนี่ยซื้อเพราะเชื่อเรื่องนี้ เกดเล่าให้ฟังอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน เป็นกระเป๋าจากเกียวโตนะคะ เจ้านี้เนี่ยมีความเชื่อว่ากระเป๋าทุกใบเขาอยากจะให้คนได้ใช้ไปสู่รุ่นต่อรุ่น เพราะฉะนั้นมันต่างตั้งแต่ความเชื่อเขาละแล้วทีนี้เวลาเขาดีไซน์ค่ะพี่ดู
ครับ
เขาจะให้ช่างแต่ละคนดีไซน์อะไรก็ได้เลย โดยทำจากผ้าแคนวาส
มันจะดีเหรอ
นะ เขาบอกเออคุณเห็นอะไรแล้วคุณอยากจะดีไซน์อะไรคือให้ช่างอิสระในการดีไซน์
เออ
ซึ่งมันก็จะมี pattern บ้างอะค่ะ แต่ช่างก็จะปรับนิดปรับหน่อยเท่านั้นเอง
ฮะ ฮะ
กลายเป็นว่ากระเป๋าทุกใบเนี่ยสีอาจจะต่างกัน หรือว่าดีไซน์จะต่างกันนิดหน่อย
เดี๋ยวผมกำลังคิดว่าถ้ามันเป็นแบรนด์มันจะกลายเป็นว่ามันไม่มีระบบจดจำว่าเฮ้ยแบรนด์นี้มันคืออะไรเปล่า
แต่ถ้าไปค่ะจะเห็นเอกลักษณ์ของเขาว่ามันจะเป็นกระเป๋าเรียบๆแหละแล้วทำจากผ้าแคนวาสแหละ แต่ดีไซเนอร์บางคนก็จะอินกระเป๋าถือบางคนอินกระเป๋าเล็กๆบางคนอินกระเป๋าย่าม
อ่า ครับ ครับ
ก็จะให้อิสระแต่ละคนเนี่ยทำซึ่งโรงงานห่างจากร้านประมาณห้านาที
อ่า ครับ
แล้วช่างทุกคนจะต้องผลัดกันมาเป็นพนักงานร้านเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้เจอหน้าลูกค้า
ครับ อ๋อ
ทีนี้เขาแตกต่างตั้งแต่วิธีการเย็บ เขาบอกว่ากระเป๋าเราอยากให้ใส่ไปเป็นร้อยๆปีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาการเย็บเนี่ย
หมายว่าเจ้าของเจ้าของไปแล้วมันต้องยังยังใช้งานได้อยู่
มันต้องยังอยู่ เขาบอกว่าวิธีการเย็บเนี่ยเย็บแบบพิเศษ คือถ้ากระเป๋าเกดขาด หูขาดปั๊บเขาจะมีวิธีการเลาะให้ง่าย
ครับ
เพื่อให้เติมหูเข้าไปได้ หรือเลาะส่วนไหนก็ได้เข้าเติมเข้าไปได้
อ๋อ
เติมเข้าไปได้
อ่า
ค่ะ
คือออกแบบให้กระเป๋าสามารถเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนได้
ใช่ค่ะ
ได้ง่ายอะไรอย่างนี้
เราต้องทนนะ คือเย็บอะเย็บให้ทนจริงๆ อย่างผ้าใบที่อื่นอาจจะฟอกแค่สองครั้งจบ
ครับ
แต่ที่นี่ฟอกสิบครั้งเพื่อให้สีติดทนจริงๆ
อ่า
แล้วทำให้คนเนี่ยใช้ไปได้เรื่อยๆ ใช้ไปได้นานๆ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคน
อ่า
แล้วยิ่งกระเป๋าอะค่ะพี่ดูเวลาเรามีกระเป๋าใบโปรดอะ
ครับ
เหมือนเราก็หิ้วจนชินเนาะ แล้วเราก็รู้สึกเออมันเป็นส่วนหนึ่งของเรา
อ่า
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราก็ไม่อยากจะสูญเสียมันไป
อ่า อ่า
ทีนี้ความอินดี้อีกอย่างหนึ่งของแบรนด์นี้คือ ในเมื่อเขาเชื่อว่าช่างจะทำกระเป๋าได้ดีเมื่อได้เจอลูกค้าเท่านั้น
อืม
และได้สัมผัสลูกค้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นร้านนี้ไม่ยอมขายออนไลน์ค่ะ ในยุคที่ทุกๆคนบอกเฮ้ยขายกระเป๋าเยอะๆสิ ขายออนไลน์
เออ
คนจะได้ซื้อได้ง่ายไงเขาบอกไม่เอาอยากให้คุณมาสัมผัสกระเป๋าเราจริงๆ อยากให้คุณมาเจอช่างเราจริงๆ
อืม
แล้วก็ได้พูดคุยกันหรือว่าได้เลือกกระเป๋าจากที่นี่ และได้เห็นคุณค่าของกระเป๋าเราจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ขายออนไลน์ แต่ได้
โอ้นี่กลับไปหาแบบช็อกโกแลตเลยว่าว่าผมไม่ได้ต้องการปริมาณการขายที่เยอะแต่ผมต้องการลูกค้าที่จะเป็นลูกค้าของผมตลอดไป
<laughs> กลับไปหาแบบใช่ ใช่ค่ะ
ก็กลับไปวิธีคิดแบบนี้อีกแล้ว
แล้วกลายเป็นว่าคนที่ไปมันต้องพยายามมากเลยอะที่จะแบบโอ้โหไปถึงเกียวโต แล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้สถานีนะคะ
อ่า
ก็ต้องนั่งรถเมล์ต่อไปอีก แต่พอไปถึงมันแบบโหเราได้มาแล้วอะอย่างน้อยมันต้องติดไม้ติดมือแหละ
อ่า อ๋อ อ่า
แล้วกลายเป็นตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติก็คือคิดว่าแบรนด์นี้อินดี้มาก แบบ craft แล้วแบบมีฝีมือจริงๆ
อืม
ก็แห่กันไปซื้อ
อืม อืม
อันนี้ก็ทำให้เขาค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆเหมือนกัน
ถ้างั้นหัวใจของตัวอย่างที่อาจารย์เล่าก็คือการสร้างคุณค่าของตัวมันเอง
ใช่ค่ะ
ให้เกิดขึ้นโดยไม่ไม่ไม่ยอมไปตามวิถีของโลกเช่นเขาบอกว่าทำให้ถูกเข้าไว้สิทำให้ปริมาณเยอะเข้าไว้สิทำให้มันอะไรเงี้ยไม่กับกับยืนยันว่าถ้าถ้ามันเป็นภูเขาแล้วมันก็เป็นภูเขา มันไม่ต้องไม่ต้องไปทำตัวเป็นอะไร
เริ่มจากตัวเองความเชื่อตัวเราเองก่อนแล้วมันต้องเป็นความเชื่อที่ไม่ใช่อีโก้นะคะคือมันเป็นประโยชน์
อ่าอีก อีกร้อยปีมันก็ยังเป็นภูเขาอยู่
อ่า
อ่า
นะคะ
นั่นนั่นคือวิธีคิดแบบยั่งยืนของญี่ปุ่นนะครับของตัวอย่างของการตลาดขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ดู